หลักสูตรนี้นะครับที่ได้มาเรียนหรือมาอบรมในคอร์สนี้นะครับก็คือจากผมที่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับโดรนหรือการ ใช้ LiDAR ในการสำรวจพื้นที่หรือสำรวจ โครงสร้างรังวัดต่างๆนะครับตอนนี้ ผมได้เรียนรู้ ในด้านของกฎหมายที่เกี่ยวกับการใช้โดรน ท่าอากาศยานไร้คนขับครับ ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการขึ้นทะเบียนการ ขึ้นทะเบียนผู้ขับแล้วก็กฎหมายต่างๆที่ใช้ในการที่ใช้เกี่ยวกับโดรนในปัจจุบัน
แน่นอนครับในหลักสูตรนักบินโดรน Pilot ที่เป็น LiDAR นะครับสำหรับงานสำรวจรังวัดนะครับ สิ่งแรกเลย เรื่องขององค์ประกอบของ LiDAR ส่วนประกอบของ LiDAR หลักการและพื้นฐานของ LiDAR นะครับรวมถึงการประยุกต์ใช้ตัวเทคโนโลยี LiDAR นะครับ เรื่องพวกนี้ในตัวหลักสูตรเนี่ยก็ มีครบนะครับค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์แบบนะครับ ในการเรียนการสอนในหลักสูตรนี้นะครับ
หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวทฤษฎีนะครับในการใช้อากาศยานเนี่ยให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้เหมาะสมกับงานนะครับผม
ในส่วน เทคโนโลยี LiDAR เองนะครับ มันสามารถไปตอบโจทย์ในเรื่องของ การสำรวจทรัพยากรป่าไม้นะครับ ไม่ว่าจะติดตาม สำรวจนะครับ หรือการประเมินปริมาณไม้หรือว่า canopy ของไม้ปกคลุมในยอดต่างๆนะครับ ของพวกนี้มันสามารถใช้ในการประเมินได้หมดนะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลได้ การในเรื่องจัดการพื้นที่นะครับ เรื่องของสูงต่ำ volume ของความสูงต่ำแล้วก็ area นั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ LiDAR ที่ใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับ
ด้วยตัวคอร์สนี้นะครับก็คิดว่าตัว LiDAR เองเนี่ยนะครับ เริ่มมีความสำคัญในการใช้เทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับก็ เราได้เทคโนโลยีที่เป็นตัวข้อมูลที่เป็นสารสนเทศนะครับก็คือเข้ามาเนี่ยนะครับทำให้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับในการดูพื้นที่เองนะครับ slope ในการตัดสินใจหรือนำไป เป็น solution อื่นๆนะครับ
ให้เราได้ทั้งการปฏิบัติจริงบินจริงแล้วก็อบรมให้เราแล้วตอบโจทย์ สิ่งที่เราเกิดปัญหาใน การที่เราพบเจอแล้วก็การ safety ในการที่เราจะไปบินนะครับเป็นอะไรที่รู้สึกดีในการที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์พชระเครือวิทย์จากภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ เป็นผู้สอนในคอร์สอบรมนักบินโดรน LiDAR สำหรับงานสำรวจและรังวัด Drone Pilot for Surveying and Mapping with LiDAR Technology ครับ ก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการใช้งานเทคโนโลยี LiDAR สำหรับการสำรวจและรังวัดครับ โดยเราให้ความสำคัญเกี่ยวกับหลักการและทฤษฎีเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ LiDAR นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ประเภทของคลื่นแสงในการวัดระยะนะครับ การหลักการคำนวณ หลักการเคลื่อนที่นะครับ ระบบพิกัดที่เป็นหัวใจสำคัญในการทำงานนะครับ แล้วก็การประมวลผลและก็การตรวจสอบข้อมูลนะครับ โดยในคอร์สนี้เนี่ยผู้เข้าอบรมนะครับก็จะได้ร่วมปฏิบัติงานจริงนะครับ ออกสำรวจจริง แล้วก็ได้ประมวลผลข้อมูล แล้วก็นำเสนอการนำข้อมูลไปใช้นะครับ หลังจากที่ได้สอนคอร์สนี้นะครับในรุ่นแรกผมรู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นความสนใจของทุกท่านเนี่ยนะครับได้ให้ความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยี LiDAR นะครับรวมถึง ในเรื่องของเทคนิคเทคโนโลยี LiDAR นะครับหรือการนำข้อมูลไปประยุกต์ใช้ในหลากหลายสาขาอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นด้านการสำรวจที่ดินนะครับการก่อสร้าง การนำ ข้อมูลไปประยุกต์ใช้จัดสรรพื้นที่ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเป็นอย่างดีเลยครับ ในอนาคตนะครับผมเชื่อว่าเทคโนโลยี LiDAR เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในหลากหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นด้านการก่อสร้างนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อม การออกแบบโครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้กระทั่งทางโบราณคดี เพราะว่าเทคโนโลยี LiDAR เนี่ย เป็นเทคโนโลยีที่สามารถเก็บข้อมูลที่มีความแม่นยำและมีความละเอียดสูง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ รวมถึงเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ปฏิบัติงานด้วย ในอนาคตนะครับ เทคโนโลยี LiDAR เนี่ยอาจจะถูกพัฒนาไปไกลยิ่งขึ้น อาจจะถูกผนวกรวมกับเทคโนโลยี AI นะครับที่อาจจะสร้างนวัตกรรมหรืออุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะครับ ดังนั้น LiDAR เนี่ยไม่เพียงแต่จะเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญในปัจจุบันนะครับ แต่จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะพัฒนานวัตกรรม รวมถึงขับเคลื่อน อุตสาหกรรมในอนาคตด้วยครับ